ค่ะกลับมาพบกับเรด้าอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็มายืนอยู่บนที่ดินจริงนะคะ แปลงที่ดินจริงนะคะ แปลงนี้เป็นแปลงที่ดินที่อยู่ ใกล้กับอ่างเก็บน้ำพุหวายนะคะ อยู่ในอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะคะ และที่ดินแปลงนี้ก็มีลักษณะเด่นด้วยเช่นกันค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะจะอยู่ ใกล้กับเขา นะคะ ลูกนี้เลยค่ะ ซึ่งอยู่ด้านหลังแปลงที่ดินนะคะ ก็อยู่ใกล้กับอยู่ติดเลยค่ะ กับถนนลาดยางนะคะ ที่เลยืนอยู่นี้เนาะ แปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ เรา ขายสดนะคะ ขายสดเราจะโอนกันในวันที่ 27 พฤษภาคมเดือนหน้าที่จะถึงนี้แล้วนะคะ ใครท่านใดที่สนใจแปลงที่ดินที่ใกล้กับอ่างเก็บน้ำสามารถเดินไป พักผ่อนนะคะ เดินเล่นจ็อกกิ้งนะคะ ไปอ่างเก็บน้ำจะอยู่ด้านนี้นะคะ เดินไปก็ประมาณสัก100 เมตรได้ค่ะ เดินไปอ่างนะคะ ซึ่งไม่ไกลเลยนะคะ ก็ด้านหน้านี้นะคะ ลูกค้าก็ทำสัญญาซื้อสดกันไป หมดแล้วนะคะสำหรับด้านหน้าจากด้านนู้นจนถึงเลนะคะ ก็ยังเหลือฝั่งนู้นนะคะ ที่ ลูกค้ายังมีเหลือให้ลูกค้าได้จับจองกัน เห็นวิวเขาชัดเจน ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ถนนในโครงการด้านในนะคะ ด้านโน้นนะคะ ซึ่งจะแบ่งระหว่างแปลงนี้แล้วก็แปลงด้านหลัง ถนนกว้างถึง 8 เมตรเลยนะคะ สะดวกสบายมากเลยรถ2คันนะคะ วิ่งสวนผ่านกันได้แบบ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ น้ำไฟนะคะเนี่ยค่ะ น้ำไฟเสาไฟอยู่หน้าแปลงที่ดินเลยนะคะ น้ำไฟวาล์วน้ำนะคะ วาล์วน้ำอยู่ด้านล่าง ไฟก็อยู่ตรงหน้าที่นี้แหละค่ะ สามารถดึงเข้าที่ดินตัวเองได้อย่างสะดวกสบายนะคะ เรายินดีบริการนะคะ ก็คือขอบ้านเลขที่ให้นะคะ อยากทำรั้วเราทำให้นะคะ ปลูกต้นไม้จัดสวนเรามีทีมทำให้นะคะ น้ำไฟเราก็ดำเนินการดึงเข้าดังที่ดินของลูกค้าให้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูอ่างกันต่อนะคะ
ต่อเลย
ก็ตอนนี้นะคะ เลก็มายืนยังขอบอ่างนะคะ อ่าง แปลงพุหวายนะคะ แปลงที่ดินจะอยู่ด้านนี้นะคะ เราก็ เดินทางมาอยู่ยังขอบอ่างนี้แล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าที่ดินแปลงนี้คุณสมบัติพิเศษสวยงามมากเลยนะคะภูเขาลูกใหญ่มากแล้วยังมีอ่างน้ำที่ มีลมพัดเย็นนะคะ ลมพัดเย็น สวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเลจะให้ตากล้องนะคะแพลนดูวิวเขาตะนาวสีด้านหลังนะคะ ด้านนี้นะคะ วิวเขาตะนาวสีนะคะ ลูกใหญ่ทอดยาวนะคะ ลูกใหญ่ทอดยาวนะคะ ก็เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ นะคะเนี่ยวิวเขาตะนาวศรีนะคะ ก็ได้บรรยากาศของเทือกเขาตะนาวศรีและก็ได้นะคะ และก็ได้บรรยากาศของเทือกเขาพุหวายที่อยู่ด้านหลังแปลงพุหวายนะคะ เดี๋ยวตากล้องแพน มายังอ่างอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่คืออ่างที่เลบอกนะคะ ซึ่ง ลมพัดเย็นสบายมากเลยเห็นผมเลนะคะ พัดนะคะ นี่คือจุดเด่นและคุณสมบัติพิเศษ ซึ่งอยู่ใกล้กับอ่างนะคะ ได้วิวเขาใหญ่ที่สวยงามนะคะ เนี่ยค่ะ จึงอยากนำเสนอนะคะ ลูกค้าท่านใดเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะมีแปลงที่ดินที่ เป็นที่ดินมาม่านะคะ เป็นที่ดินมาม่าเลยมาม่าก็คือชงสำเร็จรูปนะคะ เราทำถนนในโครงการให้ 8 เมตรนะคะ ทุกเส้นทางเลยนะคะ ที่อยู่ในโครงการของเราและ ยังอยู่ใกล้กับอ่างเก็บน้ำสามารถมาเดินเล่นพักผ่อนปิกนิกกางเต็นท์เล่นอะไรนะเขาเรียกเจ็ตสกีได้ด้วยนะคะ ใครที่ชอบกีฬาทางน้ำเนาะก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครท่านใดที่สนใจติดต่อทีมงานเลได้ทุกคนแล้วก็เลได้ด้วยนะคะ ยินดีให้บริการและก็ยินดีต้อนรับที่จะมาดูแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะสำหรับวันนี้เลขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ